ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ครับผมสวัสดีครับผมเอียงรุกี้บีบีนะฮะก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมว่าทุกวันนี้นะฮะโลกเรานะฮะก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมก็อยากให้ทุกๆคนนะฮะหันมา รักโลกของเรานะฮะใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้นะฮะแล้วก็ลดปริมาณขยะนะครับผมแล้วก็ช่วยกันนะฮะปลูกต้นไม้คนละต้นครับผมแค่นี้นะฮะโลกเราก็สามารถเป็นที่ที่น่าอยู่ได้มากขึ้นแล้วครับผม
สวัสดีครับผมเลพัชรพลโคชนวมมาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลกเช่นเคยครับยังเป็นช่วงดีๆนะครับที่ส่งเสริมนะครับให้ทุกคนบนโลกนะครับและชุมชนนะครับ มีความรู้สึกรักสังคมแล้วก็รักธรรมชาติมากขึ้นนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับป้าเสียมนะครับ ซึ่งเขาสามารถนำเอาสมุดโทรศัพท์นะครับลอตเตอรี่ มาทำให้เกิดรายได้ผมเชื่อว่าทุกคนในบ้านต้องมีและทำให้เกิดรายได้ตามผมมาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับป้าเสียมหรือป้าดีเสียมแซ่อุยนะครับ
ค่ะ
ป้าเสียมครับมีความคิดเรื่องไงครับนำเอาของเหลือใช้จากกระดาษสมุดจดโทรศัพท์เอ่ยลอตเตอรี่เอ่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นเครื่องจักสานนี้ครับ
ค่ะก็เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วช่วยให้แม่บ้านในชุมชนมีงานทำค่ะ
ครับ
แล้วก็มีรายได้ด้วยแล้วก็รู้สึกทำแล้วดีมาก
ครับแล้วตอนแรกที่ทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความคิดเอ๊ะอยากจะทำอย่างนี้เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเป็นแม่บ้านธรรมดามีอาจารย์มาส่งเสริมก็สนใจ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ชวนแม่บ้านไปร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับป้าเสียมครับทราบไหมครับว่าสิ่งที่ป้าทำเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย
ทราบค่ะเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วมีวิธีหรือขั้นตอนให้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านดูเป็นตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะมีวิธีทำมีค่ะโอเค
ผม งั้นเดี๋ยวเราตามป้าเสียมไปเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณป้าเซียมนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านป้าเซียมครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ค่ะคือผลิตภัณฑ์จากตัวนี้นะคะวัสดุเหลือใช้เราทำอยู่ในชุมชนแต่ตอนนี้เราจะจำหน่ายเช่นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์แล้วก็พาราไดซ์พาร์คเดอะไนน์พระรามเก้าโรง มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
นะครับถ้าท่านผู้ชมนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับป้าเซียมครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมค่ะ
1 2 3พลังพิทักษ์โลก
พลังพิทักษ์โลก
มาร่วมกันพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับ